เอาเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคในการตั้งค่าปุ่มนะครับสำหรับปุ่มที่เราจะใช้เล่นในเกมนะครับ วันนี้จะเป็นเทคนิคในการสอนที่เป็นการใช้ สาม นิ้วซะมากกว่านะครับ สาม นิ้ว สี่ นิ้วนั่นเองนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ โอเค ไป รูปแบบการตั้งค่าที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะตั้งกันก็คือ ในส่วนของการตอบสนอง เราจะปรับการมองรอบๆเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็กล้อง Red Dot เราจะปรับเป็น แปดสิบ นะครับ แล้วก็ scope สอง แปดสิบ scope สี่ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ลำกล้อง sniper เราจะใส่เป็น สามสิบ นั่นเองนะครับ มุมมองอิสระอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าเราจะปรับกันเท่าไหร่เนาะแล้วแต่ความชอบความถนัดของเรากันเลยนะครับ ต่อไปในส่วนของการควบคุมนะครับ เรามาดูในการปรับตรงนี้นะ ช่วยเล็งอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราก็จะปรับกันแน่นอน ก็ปุ่มยิงซ้ายนะครับ เราเราให้เปิดไว้ด้วยนะ ปุ่มยิงซ้าย เพราะว่ามันจำเป็นในการกดยิงแล้วก็วาง ice wall มากๆเลยนะครับ เราก็จะเปิดปุ่มยิงซ้ายเป็นแสดงตลอดนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมายนะ เรามาดูในส่วนของคุณผู้ชมเคยเบื่อกับการที่อยากดูหนัง แต่ไม่มีเวลามากพอให้ดูจนจบ วันนี้ผมก็มีช่องหนึ่งมาแนะนำนะครับนั่นก็คือช่องสปอยหนัง เป็นช่องที่สปอยหนังเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังโรแมนติก หนังผี หรือไล่ยิงกัน และยังมีหนังอื่นๆอีกมากมาย รับประกันความสนุกมันฮาแน่นอน อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
ตัดมาที่วิชาพละ วันนี้มีอาเนี่ยก็ได้รับหน้าที่เป็นโกฟุตบอล แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้รับบอลที่เพื่อนเตะมา มันเลยทำให้เธอเนี่ยโดนบอลอัดรัวๆ ครูก็เลยให้จอสมาเป็นโกแทน มีอาที่ได้เห็นหน้าจอสเนี่ยก็จินตนาการว่าจูบกับจอสอีกแล้ว
ของการปรับแต่งปุ่มตรงนี้กันเลย เราจะเอาปุ่มนั่งนะครับ มาไว้มุมนี้ ปุ่มนั่งอันนี้ก็คือแบบนี้นะ อันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งที่แนะนำนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็จะเล่นกันประมาณนี้นะ อันนี้คือปุ่มนั่งนะครับ ผมจะปรับให้มันชัดๆแล้วกันนะ ปุ่มนั่งอยู่มุมซ้ายบนนะครับ ปุ่มวิ่งก็อยู่ประมาณที่จุดเดิมเลย จะปรับให้ชัดหน่อย ปุ่มกระโดดเราจะปรับจากทางด้านด้านขวามาอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเล่นเป็นเนี่ยแน่นอนมันโหดแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าปุ่มตัวนี้นะแล้วก็ ice wall นะครับ เราก็จะปรับมาเป็นแบบนี้นั่นเอง อันนี้คือ ice wall นะฮะ แล้วก็ของที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สับปืนนะ เราก็จะเอามาไว้ใกล้ๆกับมือนะ เวลาเรายิงเราก็จะได้กดสับปืนแบบเร็วๆหน่อยนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะ เร็วๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ เอ่อปุ่มยิงซ้ายนะครับ เราจะไว้กันณจุดจุดนี้นะครับ ก็คืออาจจะไม่ชัดเดี๋ยวขอเพิ่มแสงนิดนึง ก็คือปุ่มยิงซ้ายเราจะไว้ใกล้ๆกับปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มนั่งนะครับ เพราะเวลาเรากดวาง ice wall เนี่ยอย่างเรากดยิง แล้วก็กดปุ่ม ice wall กดปุ่มนั่งก็คือเอานิ้วชี้มาแตะตรงด้านซ้ายนะปุ่มนั่งแล้วก็ปุ่มปุ่มวางก็คืออยู่มุมซ้ายแล้วนะ เอานิ้วชี้ยืดไปวางอีกทีนึงก็ได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบที่สองกันดีกว่า สำหรับรูปแบบที่สองนะครับ ก็ประมาณรูปแบบแรกเลยนะ เราจะใช้เทคนิคในการเล่นคือสามนิ้วทั้งหมดเลยนะครับเอ่อปุ่มทั้งหมดที่เราจะปรับกันนะ เราจะใช้เทคนิคสามนิ้วนั่นเองนะครับ ปุ่มนั่งก็อยู่จุดเดิมเลยนะครับ ก็คือตรงซ้ายบนเนาะ ปุ่มวิ่งนะครับ ก็อยู่ตรงที่เดิมเลย ไม่เปลี่ยนไปไหนนะ ไอ้ปุ่มยิงซ้ายนะครับ ปุ่มยิงซ้ายให้เราเอามาไว้ประมาณตรงตรงปุ่มกระโดดเมื่อกี้นะ ที่เรากดวางกันในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ เราจะเอาปุ่มยิงซ้ายมาไว้ตรงนี้นั่นเอง เวลาเรากดเล็งแล้วยิงจะได้เอาแบบยิงง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปุ่มกระโดดที่เราวางไว้ด้านซ้ายเมื่อกี้ เราจะเอามาไว้ด้านขวานะครับ เพื่อบางคนอาจจะยังไม่ถนัดนะ แล้วก็อาจจะเล่นกันอีแบบนี้ยังได้นะครับ เวลาเล่นเนาะ เราก็จะปรับแบบนี้นะครับ ปุ่มยิง เอ่อ ปุ่มสับปืนอะไรก็อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ปุ่มวางโคโน่ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ice wall ก็ที่เดิมเลยนะครับ ice wall มันอยู่ตรงนี้นี่เป็นอะไรที่หลายหลายคนจะใช้กันมากๆเลยนะครับ เป็นปุ่มทางนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับรูปแบบที่สองนะครับ ไอ้ตรงตั้งค่าด้านหน้าก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะ ไอ้ตรงตั้งค่าข้างนอกนะครับ ก็ประมาณนั้นเลย หากคุณเป็นคนที่ชอบซิ่งและหลงไหลในรถ แล้วก็ยังชอบสะสมรถโมเดล แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะเริ่มยังไง วันนี้ผมก็มีช่องหนึ่งมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือช่อง HO Channel เป็นช่องที่รวมรถโมเดลไว้มากมาย และวิธีการแกะรถมาจอเล็ต รวมเนื้อหาสาระเน้นๆ รับประกันความรู้ความสนุก อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ และถ้าหากช่องนี้มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน ทางช่องนะครับจะแจกโมเดลรถ ห้ารางวัล พร้อมจัดส่งฟรีไปเลย ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ <coughs> สำหรับในรูปแบบที่สามนะครับ เอ่อ เราจะใช้กันแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็หลายคนเลยนะครับ ที่ว่าใช้กันแบบนี้นะ แล้วก็เป็นน่าจะส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับ ที่จะเล่นกันประมาณนี้นะ นั่นก็คือปุ่มกระโดดเราจะเอามาไว้มุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายก็ประมาณใกล้ๆกับจุดเดิมเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มนั่งจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาจากเดิมนิดนึงนะ แล้วก็ปุ่มยิงนะครับ เราก็จะเอาไว้ทางด้านบนนะครับ ด้านบนขึ้นมาหน่อยนึงเลยนะครับ ก็ปุ่มนี้ก็ Pro Player เขาใช้กันเยอะมากนะครับสำหรับปุ่มแบบนี้นะที่เขาจะเล่นกันนะครับก็ สำหรับไอ้ปุ่ม ปุ่มกดท่าทางนะเราจะไว้มุมนี้นะครับเพราะว่ามันง่ายต่อการกดเวลาเราจะกดเวลาเราวิ่งวิ่งเสร็จแล้วก็มากดนะครับมันจะง่ายมากเราจะใช้นิ้วชี้ในการแตะนะครับก็คือไม่ใช่นิ้วชี้เราเอานิ้วโป้งแตะก่อนเปิดนะครับเปิดท่าออกมาแล้วก็เอานิ้วชี้เลือกท่าแตะเอานะครับมันจะเร็วมากๆเลยนะก็ประมาณนี้นะครับปุ่มวิ่งก็อยู่จุดนี้นะครับขยายไอ้ย่อให้มันเล็กลงมานิดนึงนะฮะไอ้วอก็เลื่อนจากเดิมขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะมัน เทคนิคนี้น่าจะใช้ในการแบบรีบเร่งเร่งรีบซะมากกว่านะครับเพราะว่าเราใช้ ทุกอย่างมันอยู่ใกล้มือหมดเลยนะครับใกล้นิดเดียวเองนะสำหรับปุ่มนี้ครับก็หลายๆคนเลยที่เขาเล่นกัน สำหรับในรูปแบบนี้นะครับเราจะปรับเป็นสี่นิ้วนะครับนี่ก็คือเพิ่มระดับระดับความยากขึ้นมานิดนึงนะครับก็จากสามนิ้วก็เพิ่มมาเป็นสี่นิ้วนะครับสำหรับเทคนิคการตั้งปุ่มแบบนี้เราจะใช้สำหรับคนที่เล่น sniper เท่านั้นนะครับหรือไม่ก็ปืนอื่นก็เล่นได้นะครับสำหรับปุ่มนี้นะเพราะว่าทุกๆอย่างเวลาเราเล่นเนี่ยสี่นิ้วมันก็ต้องได้เปรียบกว่าสองนิ้วและก็สามนิ้วแน่นอนนะครับก็ตามที่ปรับเลยนะครับความโปร่งใสอันนี้ก็อันนี้คือบอกอยู่แล้วนะความโปร่งใสมันก็เอาแบบแล้วแต่เลยว่าจะปรับให้มันอุ๊ยว่ามันน้อยๆหน่อยหรือมันให้มันเยอะๆนะครับส่วนมากเวลาพี่ปรับก็จะให้มันโปร่งใสนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเราจะเห็นคนมันจะเห็นชัดขึ้นนะครับปุ่มก็ใช้ความเคยชินซะมากกว่านะโอเคแล้วมาดูกันนะฮะสำหรับปูนปุ่มสับปืนนะครับปุ่มสับปืนเร็วเราก็จะเอามาไว้ด้านซ้ายบนนั่นเองนะครับแล้วก็ปุ่มเอ่อปุ่มเล็งนะครับเราจะเอามาไว้ด้านขวาบนนั่นเองนะครับสำหรับปุ่มเล็งนะเวลายิงสไนมันจะเร็วมากนะครับเวลาเรายิงเนาะเล็งนะครับแล้วก็ยิงแล้วก็สับปืนนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้เลยสำหรับปุ่มนั่งนะครับเราก็จะปรับคล้ายๆกับรูปแบบที่สองนะครับก็คือเอาปุ่มนั่งมาไว้ตรงนี้นะนี้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มกระโดดนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะไอวอลอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มวิ่งนะครับมาอยู่กันตรงนี้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบรูปแบบนี้นะครับก็สามารถเอาไปตั้งแล้วก็ไปฝึกเล่นกันได้นะครับเป็นรูปแบบที่เราถนัดเวลาเราเล่นเนี่ยถ้าเกิดกลายเป็นสี่นิ้วเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสามารถปรับปุ่มได้หลายแบบมากนะครับที่จะเอาไว้เล่นสี่นิ้วนะโอเคเราไปดูรูปแบบถัดไปกันเลย สำหรับรูปแบบนี้นะครับเราจะให้คนที่เล่นสองนิ้วได้มีตัวเลือกในการตั้งค่าบ้างนะครับอันนี้คือสองนิ้วที่เล่นประมาณคล้ายกับสามนิ้วนะครับก็ประมาณคล้ายสาม สามนิ้วยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือสองนิ้วทางด้านขวานะครับนิ้วโป้งทางด้านขวาเราจะใช้เป็นปุ่มกระโดดปุ่มเล็งนะฮะปุ่มยิงปุ่มสับปืนแล้วก็ปุ่ม skill นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะทางด้านขวานะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเราจะเอาปุ่มนั่งมาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันใกล้มากๆนะครับใกล้กับนิ้วโป้งมากๆนะนิ้วโป้งสามารถเลื่อนไปแล้วก็ไปแตะปุ่มนั่งได้เลยนะไม่มีการเอานิ้วชี้หรือไม่มีการเพิ่มเป็นสามนิ้วใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ปุ่มวิ่งนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม ปุ่มเอ่อ ice wall นะครับ เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม ice wall มันอยู่ประมาณนี้นะ เพราะว่าเราจะตั้งไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้มันใกล้มือที่สุด แล้วก็รวดเร็วในการกดมากที่สุดนะครับ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มแบบ สาม นิ้วแล้วก็ สอง นิ้วมีอยู่แค่แบบเดียวเองนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะที่เอา สอง นิ้วมาให้แค่นิดนึงนะครับ โอเค แต่ก็ถ้าเกิดเราเล่น สาม นิ้วได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามัน มันจะรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้แบบชิลๆหน่อยนึงนะ สาม นิ้วก็จะเพิ่มความเท่นิดนึงเนาะแบบปุ๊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 บสามนิ้วนะครับ เล่นมันจะพลิ้วๆนิดนึงเนาะ โอเค ก็สำหรับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่คิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเค ก็มาบอกเทคนิคกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่อยากได้ปุ่มก็ไป ไปตั้งค่าตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝันดีครับ